สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้กันในเกม Dude Theft Wars นะครับ ก็มี setting ให้ด้วยนะครับว่าอยากจะปรับนะครับ ขอปรับเป็นเขาก็ปรับเป็น ultra แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ภาพมันก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่หรอกครับ ก็ ไม่รู้มันจะภาพสวยเท่าไหร่นะครับผม ก็รอปุ๊บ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 เหมือน GTA เลยรอแบบ เลื่อนไปเลื่อนมาอะไรประมาณนั้นนี่ครับ เนี่ย frame rate มันไม่ตกใช่ไหม frame rate อะไรเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าถ้าคนอื่นเขาไม่มีภารกิจอะไรให้ มีอะไรขับรถไปยาวๆด้วยนะครับคุณผู้ชม นะ ก็ มันจะล้ม เล่นได้ไงกันครับเนี่ย ถอยหลัง ถอยหลังมันค่อนข้างลำบากนะครับ Dude Theft Wars นะครับ โอ้ใครขับไปตรงนู้นเลยนะครับ เกม Open World นะครับสไตล์ GTA V นะครับ นี่ครับ โอ้ย มีร้านรถด้วยนะครับ ดูกันดีกว่าครับว่าเราจะเอารถออกมาได้ไหมนะครับ คุณผู้ชม เอาออกมาได้ด้วยนะครับ นี่เราเอารถนี้กลับไปเก็บที่บ้านของเรากันดีกว่า ก่อนกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม นะก็ เนี่ยปุ๊บ โอ้ ขับรถไปยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อุ้ย รถ ทำไมรถมาแรงมากขนาดนั้น ทำไมรถอย่างแรงเลยฮะ ทำไมรถอย่างแรงเลย อุ้ย มันแรงมากมันแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ชนไปเลย นี่ มาจอดตรงนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็ขอ แบบว่า ขึ้นไปก่อนดีกว่านี้ครับ ผมว่ามันเดินมันไม่ไหวอ่ะ ถ้า ไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมนะ ถอยหลังนะครับคุณผู้ชม เลี้ยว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 บอ เฮ้ย หนีแล้วหนีแล้ว อยู่แล้ว หนีแล้วอยู่แล้ว ก็มาดิครับ ผมวิ่งเร็ว ตายเหรอ ตายแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ มีที่สถานีตำรวจ ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เต้นทำไมครับเนี่ย เปิดแปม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  โอเคมาเป็น overworld กันต่อนะครับ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วนะ ถ้าออกไปเล่นโหมด multiplayer โอเคออกไปนะครับก็ main menu นะครับ main menu นะครับคุณผู้ชม ทุกไปเล่นโหมดมาลองเล่นโหมด multiplayer ดูนะครับ ผู้ชม นี่ครับ ก็ ตลองเล่นกันเลยครับมันก็จะคล้ายๆ PUBG หรือเปล่าลองเล่นด่านนี้ปุ๊บ ตามเลยแมตช์จะ ใหญ่นิดนึงนะครับผม มาแล้วมันก็จะ เหมือน PUBG แล้วก็รวมกับ Call of Duty นะครับ เนี่ย ถ้าจะมาคล้าย Call of Duty มากเลยนะครับเนี่ย ไม่ใครมันมายิงเราอ่ะ อุ้ย อ้าว ตายได้ไงครับเนี่ย Respawn แล้วนะครับ เอาว่ามันไม่มีตัวอะไรมายิงเรานะ ครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไม่ยิงไป รู้สึกว่ามันจะไปเก็บอะไรไม่ได้ใช่ปะ ยิงไปเลย ไหนมีใครทำอะไรฉันหรือเปล่า นี่ไปเล่นนี่เป็นแนว Battle Royale เลยครับ ดูที่บอจากเป็นเกม มีเกมแนวป่วนเมืองสไตล์ GTA นะมันก็มีประมาณนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ คนไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆ อ่ะเอาป่ะ ยิงให้ตาย ยิงให้นายตายโอเค ยิงให้นายตายโอเคป่ะ ยิงให้นายตายนี่ นี่ ย่อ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  ว่ามีคนยิงผมได้ไงครับเนี่ย respawn นี่ก็เป็น FPS มันได้นะครับ ชอบเกมใน Battle Royale กันนะ FPS เนี่ย ลองเล่นเกมในโหมด Multiplayer ได้นะครับ มีใครโผล่มาเปล่า ลุมยิงอยู่นะ ใครมาระเบิด เหมือนมากเลยพับจีอ่ะเนี่ยอันนี้มันเหมือนมาก อุ้ย อุ้ย ยังไงครับเนี่ย ผมว่ามันต้องปาระเบิดซะหน่อยแล้วไม่ได้แล้ว
เตา
ปาระเบิด
ต่อไปคือคำว่าเตา อะไรหน้าคำว่าเตา
ยิงยิงยิง ยิง รถมันก็ระเบิดเหมือนกันนะครับ นี่ยิงไป ยิงไป ไม่มีระเบิดให้เราปาแล้ว มีระเบิดให้เราปาแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วปุ๊บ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 ยิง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 ให้มันตายไป นั่นเองนะครับผม ก็ลงมา ปุ๊บ
สงสัยมาไม่ทัน
ปุ๊บปุ๊บกดไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ